คือถ้ายังสู้ไม่มีแพ้ คนที่แพ้คือคนที่เลิกสู้แค่นั้นเลย เราควรจะมีความสุขทุกวัน ในวันที่ผมไม่ได้ขายสักบาทหนึ่งผมรู้สึกอย่างน้อยวันนี้ผมก็ได้เย็บงาน ผมชื่อเกียรติพงษ์ธรรมปัญญวัฒน์ครับผม ผมเคยทำโมเดลลิ่ง แล้วปิดโมเดลลิ่งผมก็ไปทำพวกเสื้อผ้า แล้ววันหนึ่งเราเข้ามาในสวน เจอร้านเครื่องหนังแล้วผมไปคุยกับเขา แล้วแล้วแล้วผมชอบ ก็เลยเที่ยวคุยกับเขาอยู่เป็นปีๆอ่ะ แล้วสุดท้ายผมก็เลยเปิดร้าน ตอนนั้นผมก็คือรับเอาของเขามาขาย พร้อมกับไปซื้ออุปกรณ์งานเย็บ แล้วผมก็เริ่มหัดเย็บเอง ห้าปีหกปีเนี่ย ผมเย็บมือ เพราะฉะนั้นข้อยากมันมีแค่งานบางประเภทมันเย็บมือไม่ได้ คืองานบางอย่างมันเหมาะกับงานเย็บจักรเท่านั้น ผมชอบหนังอะบางวันเย็บแล้วไม่อยากกลับบ้านจนกว่ามันจะเสร็จ เพราะเราอยากเห็นว่ามันมันเป็นอย่างที่เราจินตนาการไว้ไหม มันคือศิลปะชิ้นหนึ่งนะ ผมว่ามันเหมือนคนวาดรูปอะฮะ พวกที่มันจะมีโรงฟอกเป็นคนฟอกหนังฮะ แล้วเราก็ไปซื้อมาจากโรงฟอก หลักๆเป็นหนังวัว แล้วก็จะมีหนังจระเข้ หนังปลาฉลาม หนังนกกระจอกเทศ หนังตะกรวด หนังกวาง หนังงู มันแล้วแต่บางทีโรงฟอกหนังเขามีหนังอะไรเราไปเห็นแล้วเราชอบเราก็ซื้อมาทำ ส่วนใหญ่ผมว่ามันไม่น่าจะผิดกฎหมายนะ อย่างหนังงูอย่างเงี้ย ขายในบ้านเราได้ แต่ถ้าซื้อขึ้นเครื่องบินออกต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องบอกลูกค้า คุณต้องเช็คว่าประเทศคุณเอาเข้าไปได้ไหม ถ้างานที่ลูกน้องเย็บก็จะซ้ำๆ แต่ถ้างานที่ผมเย็บจะเป็นชิ้นเดียวในโลกทุกชิ้นนะ ถ้าแบบซ้ำสีก็จะไม่ซ้ำ หรือบางทีลายของมันเราวาดด้วยมือ เพราะฉะนั้นพอเราวาดใบใหม่ มันไม่เหมือนเดิม <laughs> คืออยากให้เหมือนมันก็ไม่เหมือน มันก็จะเป็นยูนิคทั้งหมด ถ้าน้องที่ทำอยู่ด้วยกันติดตัวเลยเนี่ยคือหนึ่งคน แต่ก็จะมีช่างอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ต่างจังหวัดค่าแรงจะถูกกว่า แต่เราก็ต้องสอนเขานะ เราส่งทุกอย่างไปให้ เรามีหัวหน้าช่างคุมแล้วก็จะจ่ายงาน จริงๆมันเหมือนโอท็อปเลยนะ ห้าบ้านแปดบ้านทุกคนมารับงานไป เราเราตัดประกอบทุกอย่างให้ แล้วเขาก็เอาไปเย็บ เขาก็จะกินค่าแรงรายชิ้น บางทีเขามารับไปห้าสิบชิ้น เย็บเสร็จเขามาส่งเขาก็รับเงินค่าแรงไปพร้อมกับหอบอีกห้าสิบชิ้นกลับไปเย็บที่บ้าน มันอาจจะได้ไม่เยอะ แต่ผมว่าเขา happy เพราะว่าเขาไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน โอ้มันมีตั้งแต่สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มีที่ใส่เหรียญกระเป๋าสตางค์ของผู้ชายก็สามร้อย สี่ร้อย ผมว่าถูกสัมผัสได้กับทุกทุกคน ลูกค้าก็จะเป็นคนทั่วๆไปเลย ไม่จำเป็นต้องให้เอง จริงๆผมว่าหนังเนี่ยหัวใจมันคือการที่คุณได้สัมผัสมันด้วยนะ บางทีคุณเห็นแต่ในรูปสั่งมาแล้วบางทีเนื้อมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการมันคือหนัง คือสัมผัสมันมันช่วยได้เยอะนะในการที่ได้เลือกของฮะ แต่สุดท้ายอาจจะต้องก็คงต้องต้องทำออนไลน์เนาะในเมื่อโลกมันพัฒนาไปเรื่อยๆ คือโควิดรอบที่หนึ่งยอดเราก็หายไปเกินครึ่งแล้ว แล้วตอนนี้จากที่เหลืออยู่หายไปอีกเกินครึ่งอีกรอบหนึ่งฮะ หนักมาก แต่ก็เหมือนกันทุกคนเนาะ ก็ก็สู้ ไม่ไม่ไม่รู้สึกท้อนะ ผมรู้แต่ว่าผมต้องมีความสุขในทุกวันน่ะ อย่างเงี้ยเราได้ทำไอ้ที่มันชอบอะ ลูกค้าบางทีไม่มีลูกค้าอย่างน้อยผมก็ได้เย็บงาน ผมว่าอย่างน้อยผมก็ไม่ได้หายใจทิ้งไปอะ แล้วเวลาที่คุณได้ทำอะไรสำเร็จแม้แต่เล็กๆ มันช่วยข้างในได้เยอะมาก กลางคืนคุณก็ยังบอกกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยวันนี้เราก็ยังมีความสำเร็จยังไปข้างหน้า วันละนิดก็ได้แต่อย่าหยุดเดินอย่าหยุดสู้ สำคัญมากนะสำคัญมาก